ไปสแกน
สแกนสแกนสแกน
สแกนสแกน
ไม่ซ่อมให้หรอกนะ
อันนี้เป็น sheriff ไม่อันนี้เป็น sheriff
ชัดเลยชัดเลยไม่อันนี้ขยับตัวขยับ
อันนี้ขยับ
ไม่
ใส่หมวกสีฟ้า
ไม่คือ kill cooldown
เฮ้ย
cooldown มันยังไม่ได้
ยิงตัวตายหรือเปล่า
อย่างเงี้ยคือ officer
ยิงตัวตายยิงตัวตายยิงตัวตาย
อันนี้ officer
บอกเลยขยับ
ไม่มีสแกน
ยิงตัวตายอะไรอะไร
คือเจมส์
ดิ
พวกเราหมดเลยตรงห้องสแกน
ขยับจัดเลย
ใช่ใช่
อยู่ใกล้ก็คือ
เจมส์เป็น office เจมส์ officer
ตรงอันนี้ officer ยิงตัวเองพี่อันนี้ officer ยิงตัวเอง
แต่พี่ว่าเป็น impostor นะอันนี้ผมรู้
แต่ไม่รู้ว่ายิงใครแต่ผมจะบอกว่าผมมีข้อมูลคือจานพุกยืนอยู่ไกลมากไม่รู้ vision ไกลขนาดนั้น
ผมยิงอุกกาบาตอยู่กับใครไม่รู้อะ
น่ากลัวมากเลยบอกว่าพี่เป็น impostor
พี่ไม่เข้าไปในวง
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบแล้วอลิฟิน
มีข้อมูล
โหวตเราทำไมเนี่ย
ไม่ผมเดินผ่านมาจานพุกยืนดูไกลไง
ผมยิงดาวอยู่กับใครอะเมื่อกี้
ไม่คือพี่
ไม่รู้
แล้วคนมันอยู่กันเยอะพี่คิดว่าต้องมีเหตุการณ์พี่เลยไม่เข้าไป
เป็นโจ๊กเกอร์
เมื่อกี้กดสแกนแล้วแต่มันโดน
อะไรอ่ะคุณเอก
เดี๋ยว
ไม่อลิฟินเป็น officer อลิฟินเป็น officer คุณฟุก
ไม่ผมรูดการเสร็จแล้วก็
อลิฟินเป็น officer.
Officer ตายไปแล้วพี่
ใช่ officer ตายไปแล้ว
อลิฟินเป็น officer จริงๆคือกลับเต็มหัวผมเลยคุณฟุก
จะมี officer สองคนได้
ผมเปล่า
รูดการแล้ว
อลิฟินเป็น officer อย่าฆ่าผมนะ
จานพุกเป็นแน่ๆใช่ไหมจานพุกเป็นป่ะ
ไม่คือ